โอ้ ทางเข้าเซ็นลาดทำไมมันลึกจังวะ เดินอ้อมเดินวันไปสองสามรอบให้ตายเถอะ โอ้ย โห ขอตู้นี้เลยนะ <laughs> ขอตู้นี้เลย โอเค สวัสดีครับ เห็นคนเยอะ นึกว่าจะไม่เยอะ มันเยอะขึ้นอ่ะ ที่นี่คนเยอะขึ้นอ่ะ ตายแล้ว โอ้ชิต นี่คือ นี่คือ ที่ที่สองฮะเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ แล้วก็มาที่นี่อีกแล้ว แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม
สวัสดีท่านผู้ชมครับก็ <laughs> เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ดูอะไรไปนะฮะก็เป็น คลิปเอ่อ ถ่ายถ่ายติดมา <laughs> นะฮะก็ไม่ไม่รู้จะไปลงไหนก็ลงไว้นี่แล้วกันนะครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้าก่อนเลยว่า อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะจากคนอื่นเนื่องจากผมไปถ่ายในร้านเกมนะฮะที่บ้านคอมมีปัญหานิดหน่อยก็เลยเออมานี่ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาพูดเรื่องงาน <laughs> เรื่องงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็อย่างที่ทราบไปอยู่ครับว่าช่วงปิดเทอมแล้วก็เอ่อมีมีงานเกมเกิดขึ้นผุดเป็นดอกเห็ดนะฮะหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นี่ไม่ได้ให้ดูใช่ไหมผมทำไมไม่รู้โอเคเดี๋ยวเข้าเลยเฟซดีกว่า <laughs> โอเคอันนี้ ก็คือ วันที่สิบสองนะครับสิบสอง สิงหาเอ้ยตุลาผิด ก็ <laughs> จะมีงานของปังย่านะฮะ งานฉลองเก้าปีนะครับซึ่ง เข้ามาในเฟซเนี่ยมาดูอัปเดตกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง อัปเดตล่าสุดนะฮะก็มีโปรโมชั่นซื้อ <laughs> มีโปรโมชั่นซื้อ เออซื้อมั้งซื้อเสื้อพร้อมพร้อมปีกแล้วนะฮะมีสองร้อยชิ้นเท่านั้น ไม่รู้จะซื้อทันเปล่า <laughs> โอเคนะครับซึ่งตอนนี้ก็เรื่อง เรื่องเสื้อผมลงทะเบียนไว้ยังไม่เห็นจะได้อะไรเลยนะฮะกิจกรรมจะไปดูในก่อนดีกว่า นะฮะ เออ นะฮะได้ได้ยินเสียงคนก็ไม่ต้องเสียใจครับฟังผมต่อเลยก่อนอันนี้นะก็ จัดที่สวนเบญจสิรินะฮะ ที่ไหนไม่รู้ฮะ บี ที เอส พร้อมพงษ์ก็ว่าไป เออ นะฮะก็มีกิจกรรมนู่นนี่นั่น โอเคมีบิงโกนะฮะมีถ่ายรูปถ่ายรูป อืม โอเคนะฮะก็ไม่มีอะไรมากวันที่สิบสองนะครับ ต่อไป อืม อ๋อแล้วก็แล้วก็งานหลักนะฮะก็คือ นะฮะไทยแลนด์เกมโชว์ก็มาดูอัปเดตกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง ประกาศขายบัตรนี่ประกาศประเภทบัตรเข้างาน ก็จะมีสองอันก็คือ <coughs> บัตรรายวันหกสิบบาทนะฮะซึ่งราคาขึ้นตาม ราคาค่าแก๊สและก็น้ำมันนะฮะ <laughs> ราคาหกสิบบาท แล้วก็มีแบบเหมาเหมาสามวันนะฮะร้อยหนึ่งซึ่งถ้ามึงถ้าคุณไปสามวัน มันจะเป็นอะไรที่คุ้มสัสๆจริงๆ แล้วก็มี Quest Hunter นะฮะ ไปหกบูธหลักนะครับคือ Garena คิบินโอเอสนะฮะ ที จี Kick a Loss แล้วก็ Winner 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 ผิดผิดโทษโทษโทษนะครับ ในส่วนของบูธนะฮะ อ๋อ ก็คือมาแลกรางวัลได้ที่บูธของ True Money นะฮะ ตัวงานนี่เดี๋ยวให้ดูดูรูปเนี่ยนะ มีกระทรวงวัฒนธรรมเหมือนเดิมนะฮะ มีเด็กซ์รถไม่มีนะฮะ น่าเสียดายมากรถรถไปจัดที่งานหนังสือนะฮะ จี วี ย้ายมาอยู่ตรงนี้ฟิวเจอร์มาอยู่ตรงนี้โชว์แล้วตรงนี้ อ๋อ นี่ไง อันนี้คือ Dex นะฮะ อันนี้คือเป็นส่วนของ โอ เอส นะฮะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีจัดบูธของ caster นะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครไปบ้าง หลักๆนะ ที่ไปแน่นอนก็คือมีลุงพีทอเทปนะครับ พี่แป้งสบิงนะฮะมาสเตอร์เกมเมอร์ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนอีกต่างๆหลายคนนะฮะ จริงๆหลายคนนะ ใครอยากเจอกระทบไหล่นะ แตะไหล่ก็ไปถ่ายรูปขอลายเซ็นตรงนี้ได้เลยนะฮะ น่าจะมากันทุกสามวันนะฮะ อยากเจอพี่เบย์เหมือนกันปีที่แล้วพลาดไปนะฮะ โอเคนะ มีบูธของ ที โอ ที ที่มากันทุกปีนะฮะ ทุกปีทุกงานด้วยนะครับ จี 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 อืม โอ้ยใหญ่ไม่ใช่เลย Garena นี่ใหญ่สุดนะฮะ ของบัลลังก์กันว่าไปนะครับ คิวบิเนตอยู่ข้างๆนะ คลิกอลอสนะครับกับเกม เอ่อ Final Bullet นะฮะ เกมเดียวของเขา ซึ่ง โอเค ไปดู แล้วก็มีวินเนล วินเนลไม่เทียบกับคลิกอลอส คิดได้ไงอ่ะ <laughs> โอเคนะฮะ แล้วก็อันนี้ อ๋อ แจกบัตรฟรีนะฮะ ซึ่งตามเว็บไซต์ก็น่าจะมีบ้างอะ แต่ว่าหลักๆก็คือ Future Gamer กับ เซึ่งหน้าปกโชว์ให้กับ Far Cry สี่ ผมอยากเล่นชิบหายเลย The Sims สี่ ด้วยเนี่ยฮะ แล้วก็ Assassin สี่ เนี่ยครับ ทุยไม่ใช่ <laughs> โอเค อ๋อ นี่ครับ อัปเดตกิจกรรมพิเศษล่าสุดนะของ Final Bullet นะครับ ก็คือเมื่อซื้อบัตร แค่ซื้อบัตรนะฮะ คุณได้ไปเลยครับ โค้ดพร้อม พร้อมแผ่นลงเกม ซึ่งโค้ดตามด้วยปืน ตามเนี้ยฮะ เจ็ดวันแล้วก็ตังค์ห้าพัน โอ้โห จัดหนักจริงๆนะฮะ เดี๋ยวไปฟิวด้านหลังไปจะมีส่วนของรุ่นรับ lucky draw อ๋อ มี lucky draw ด้วยนะครับ อืม โอเค สมัครไอดีนี้แล้วห้าร้อยบาทฟรีนะ โอเคโดนดีมีเฮจาก lucky draw จากไอเทมเกมมีเกียร์โอ้โห power supply เมมบอร์ด สุดยอด มันจัดหนักจริงๆฮะสำหรับ Kick a Loss นะฮะ ไม่รู้คุณเอาตังค์มาจากไหน โอเค อ๋อ อันนี้ อ๋อ สวิง โอเค พี่แป้ง พี่แป้ง โอเค แล้วที่จริงมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ ในดูในเพจต่อนะฮะ เอ่ อ ค่าย ยู คิว ได้ที่บูธกูดเกม เกมมือถือ ยู คิว อ๋อ เกมเศรษฐีเนี่ยมาครับ มาจากบูธด้วย โอเคครับ เอ่อ คอสเพย์ก็มาครับ ประกวดด้วย อื้อหือเนี่ยครับ กาลิน่าจัดคอนเสิร์ต Big Ass ครับ หลังจากที่ เอ่อ ปีที่แล้วโกลเด้นซ้อมนะฮะ แล้วจะแล้วต่อมาก็หายเงียบไปเลยครับ เจ๊งครับ <laughs> เจ๊ง เออ แล้วก็มีหอม เออ เดี๋ยวไปดูดีกว่า กดคลิกไปดูนะฮะ โอเค บีรันเนอร์นะฮะ แล้วก็คอนเสิร์ต อืม เอ่อ คอนเสิร์ตจากวง Election Electric Neon Ramp เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ อันนี้คือวันศุกร์นะครับ นี่ วงเนี้ย วงเนี้ยนะฮะ แล้วก็ใช่ป่ะ ใช่ใช่ แล้วก็วันเสาร์ มี Millennium Boy นะครับ วง Cover เอ็กโซ นะฮะ แล้วก็มีโชว์นักแสดงจากฮอร์โมนนะฮะ ในวันเสาร์นะครับ เนี่ย ส่วนวันอาทิตย์ครับ จัดหนักกับ Big Ass ครับ มันแน่นอนเที่ยงครึ่งฮะ นัดเจอกันได้ครับ ปีที่แล้วมัน ปีนี้มันกว่านี้ฮะ กับกาลีน่า โอเคครับ เฟีย เออ เอามาให้เล่น เอามาให้เล่นนะฮะ ในเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะ เฟียออนไลน์นะครับ ซึ่งถามว่าน่ากลัวไหม น่ากลัวมากนะฮะ เท่า เท่าที่ดู แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวกว่านี้ฮะ ก็คือว่าคุณรู้ไหม อ่า ล่าสุดนะครับ เฟียออนไลน์ คนที่ได้ลิขสิทธิ์นี้ไปก็คือ วินเนอร์ครับ ขอ ขอเข้าเฟซนี้ดีกว่านะฮะ ของคนนี้ครับ นี่ นี่ <laughs> พี่นูบครับ พี่นูบนี่ครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืน เมื่อคืนนะ เมื่อคืนผมดูอยู่ แต่อาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ไทยโดยค่ายวินเนอร์ออนไลน์ อ๋อ มีข่าว คืออยู่ไหนวะ คือมันมีการมี มีการโพสต์รูปรูปหนึ่งครับ เป็นรูปเฟียออนไลน์ โดยที่พรีเซนเตอร์เป็น พี่มันแก้วครับ คนก็คิดว่า เอ้ย วินเนอร์เอาจริงเหรอวะ ไอผมก็ ผมก็คิดในแง่ดีไงว่า เอ้ย แบบจ้างมาเปล่า จ้างมาเปล่า สุดท้ายครับ แม่งวินเน่าจริงๆ นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ ชื่อชื่อชื่อ F R A N T S ของเราเนี่ย ที่บริษัทวินเนอร์ออนไลน์ชื่อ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  เรื่องของเรื่องคือมิชชั่นเกิดเว็บไซต์ว่า โดเมนฟรี เรื่องอะไรในของวินเนอร์ออนไลน์ซึ่ง ในของเราตอนนี้จะไม่มีกฎหมายในประสบการณ์วินเนอร์ สำหรับฟิล จะแต่อย่างใดซึ่งถ้าเป็นจริงขึ้นมานับว่าเป็นข่าวดีและได้เล่นข่าวดีเหรอครับ กูเฟียไปถึงคนโดน ไม่ดูต้องเกมดีๆเสียหมด ซื้อสตรีมดีกว่า นะฮะซึ่งข่าวข่าวสุดท้ายก็คือ จริงครับวินเนอร์เป็น ผู้ให้บริการเฟีย โอ้ก็ เสียใจด้วยนะฮะ โอเคครับ ต่อข้ามไป ส่วนวัฒนธรรมฮะก็ มาเหมือนเดิมนะครับเป็น เป็นเจ้าภาพอีก เอ่ออีกเจ้าหนึ่งนะฮะซึ่ง น่าจะเอาเข้าไปในอยู่โซนด้านในนะฮะ <laughs> อยู่อยู่เคียงข้างกับวินเนอร์เลยก็ได้นะฮะ เออนะครับ โอเคโอเค คอสเพย์นะฮะ พิกเพย์ซูเปอร์บีทีโอวินเนอร์อ่าเนี่ยฮะตัวตัวขายเขาครับพี่มันแก้วฮะ เออก็ใครใครที่เป็นแฟนคลับติดตามก็ได้ทราบอยู่แต่ผมเพิ่งรู้นะว่า พี่มันแก้วก็คือหมดสัญญากับทาง เอ ซี Soft นะฮะแล้วก็ก็มานะฮะวัตถุดิวนะฮะอืม เฮ้ยทำเอาเซนี่บาร์พี่เบย์ต้องมา ผมเชื่ออย่างนั้น <laughs> เกี่ยวกันไหม แต่ก็อ่า Future Gamer ฮะเดี๋ยว ก็คือมีการเปิดตัวหนังสือ แฟบเกมเมอร์ ดอท คอม นะฮะหลังจากที่ถล่มทลายกับ แอล บี เค และ X-Cross ไปแล้วนะฮะก็มีขายเสื้อนะครับ ของที่ระลึกอ่านะครับ อืม ยังไม่ได้อุดหนุน <laughs> นะครับไม่เป็นหนังสือที่น่าสนใจจริงๆเพราะว่าผมเคยเคยอ่านของเพื่อนอยู่โอเคใช้ได้ Space นะฮะเกมการ์ดแบบ ล้ำอนาคต <laughs> สามมิตินะครับ โอเคไม่มีอะไรมากน่าจะหมดประมาณนี้แหละ ซึ่งผมก็ เจเม <laughs> เจเมโอเคครับ ที โอ ที แน่นอนครับในเจเมน่าจะไปนะฮะ อืมจะเจอพี่จักร <laughs> ส่วนตัวนิดนึงส่วนตัวนิดนึงโอเค โอเคครับก็ น่าจะประมาณนี้แหละส่วนผมก็ก็บอกเลยส่วนผมก็จะไป วันเสาร์ไปแน่นอนวันอาทิตย์น่าจะไปส่วนวันศุกร์ผมไม่แน่ใจนะฮะใครใครที่ใครก็ได้ใครมาเจอผมก็มาทักกันได้นะฮะรู้หรอว่าผมเป็นใคร <laughs> ผมคือ Macky นะฮะเฮ้ยไม่ใช่ ใช่แล้วล่ะแต่ว่าก็คงไม่เห็นหน้า โอเคครับ อืมที่จริงมีอีกงานหนึ่งนะฮะก็เป็นวันที่หนึ่งกับสองพฤศจิกายนก็คือเป็นงาน Play Park นะฮะ ซึ่งรายละเอียดยังไม่มีอะไรมากนอกจากการแข่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวให้เออเดี๋ยวให้ดูเนี่ยดีกว่านะฮะ เออที่จริง มันมีอีกเอออะไรวะ บูธของ จำไม่ได้อ่ะบูธบูธของอะไร มี <coughs> มีคอนเสิร์ตของวงวงหนึ่งอะไรนะ คอนเสิร์ต Google แบบ โอ้ เออ คับซีนะฮะ คับซี เอ่อ วง วงอะไรไม่รู้ <laughs> ก็ร้องเพลงไอเนี่ยที่โฆษณาธนาคารกสิกรนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เข้าเว็บไง เข้าเว็บ เข้าเว็บ เออ โอ้ย ดัง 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 ดังจ้า ดัง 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 <laughs> ดังจ้า โอเค เออ มาดูในเว็บก่อนดีกว่า ที่ที่แข่ง cover ได้ทั้งปีนะฮะ อาคุมาไบ เออแจ็คมอเตอร์ไซค์ ไอ้ย่า เพื่อนไว้ คูปอง แจ็ค ลัคกี้ดรอครับ จัดหนักอีกแล้ว อ๋อ จัดหนักอีกแล้วนะครับ สำหรับ ที จี นะฮะ เฟีย โอเค รีด รีดมอ เออ อ่าน อ่านตรงไหน โอเค ก็ เอาเป็นว่า ผมจำไม่ได้จริงๆว่า เออ ไอคอนเสิร์ตของคับซีมัน อยู่บูธไหนนะครับ จำไม่ได้จริงๆ คิวบีเน็ตมั้ง <laughs> นะฮะ โอเคครับ ก็ โอเค เท่า เท่าที่สังเกตก็คือ ปีนี้งานก็ลดน้อย ไอ้บูธก็น้อยลงเรื่อยๆนะฮะ ถ้าน้อยลงทุกปี ก็เนื่องจากว่าค่ายอื่นเขาไปจัดกันเองแล้วไง จัดเป็นตาม ตามเกมเลย แยกเป็นเกมๆไปนะครับ โอเค นะฮะ อืม โอเค ก็ จะทำอะไรนะ <laughs> อ๋อ ดูคลิป ดูคลิป ที่ไหนวะ เอ่อ ใช่ป่ะ เพย์พาร์ค เอ่อ ที จี เอส Big Face เหรอ อยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอ อ๋อ อยู่นี่ โอเค เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ กับความมันของ Big Ass นะฮะ ในของ คราวที่แล้ว ปีที่แล้ว เปิดได้เปล่าวะ เปิด เกินมา โอเค ก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะฮะ ตามคลิปนี้ฮะ เทปที่สิบเก้าไปดูเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ มาพูดแค่นี้แหละ นานๆก็ไม่ได้ทำคลิปเลย ขอกินมาม่าสักคำ อืม โอเคครับ เจอกันครับ สามงาน พบกันใหม่ในงานเลยฮะ ส่วนบรรยากาศภาพก็เดี๋ยวผมจะรีบทำให้เร็วที่สุดเพราะว่างานมันล้นแล้ว โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันในงานครับ บ๊ายบาย
เจ้าแมวน้อย
เป็นดาราไปเลย
อืม
ตอแหลมันอ่ะ ชอบให้เขาเกา
น่ากินเออไม่ใช่
ใครมาอุ้มมันก็ไป
น้องเด็กจ้าเอาไม่ใช่ อะไร What is that? ใครมาตีกลองระหว่างกูอยู่งานเนี่ย ตายละ ไม่มีอะไรมากครับก็มางาน เออาของเอ็มสตาร์นะที่สุดท้าย ร้านเซ็ตนะ แต่ก็มีตีกลองแค่นั้นเอง โอเค ไม่มีอะไรแล้ว